สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะผมนี่เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นานๆมาทีหนึ่งสองสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล สองสองสามหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น T อะไรนะ T นะครับหนึ่งสองสามอ่าเป็นรุ่น T จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับผมสองสองสามหนึ่งนะครับ แท้นะครับผมเนี่ยดูดูดูตรงนี้เห็นไหมจะตอกอะไรทุกอย่างนะครับ แกะเทียบกับมหาจักรได้เลยนะครับหม้อแปลงเดิมๆนะครับ สีเขาจะเป็นสีเงินใสๆเห็นไหมครับอ่าสายจะเป็นลักษณะนี้นะครับของแท้อะไรนะครับสดใสนะครับ สีมันจะโดดเด่นนะครับสังเกตดูไหนบ้างอ่าหนึ่งละนี่ จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัว จะอยู่ตรงตัวกลางนะครับแหวนนะครับ โดยทั่วไปรุ่นนี้จะขายกันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่เผอิญว่าตัวเนี้ย มหาจักรมันหลุดนะครับผมอ่ามหาจักรหลุดหายแต่ว่าสภาพสีเนี่ยยังสวยนะครับ แต่จะมีขนส่งโยนตรงนี้นิดนึงนะเนี่ยขนส่งโยนนะครับผมขนส่งโยนตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นรอยไอ้รอยโยนตรงมุมนี้นิดนึงนะครับมาเนี่ยอ่าตัวนี้จะขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผม ถ้าตัวสวยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับ ก็คือมีมหาจักรมีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับโดยทั่วไปแล้วสีจะสวยนะครับเห็นไหมอ่าโดยทั่วไปสีสวยสดนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไอ้สีหลุดนะไม่มีนะ เป็นของอะไรนะ เป็นโฟมนะครับเนี่ยเสียงดีนะครับ ตัวแม็กมือหนึ่งอยู่อยู่หมื่นหกเก้าร้อยตัวนี้กลัวมีลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ลองนะแค่นี้ เดี๋ยววันหยุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัดเพลงเอาลงแฟลชไดรฟ์นะ ตอนนี้มันหายากเราเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ที่เอาลงแฟลชไดรฟ์ได้ต้องเป็นดาวน์โหลดใหม่ ซึ่งมือถือมีเครื่องเดียวเนาะแต่ว่าลองหมดแล้วปกติทุกอย่างนะครับ ข้างในใสสะอาดนะครับ สเต็ปเดิมของแท้ด้านในไม่พ่นสีนะครับ มีข่าวดีนะฮะผมขายไปสองตัวที่เอาลงก่อนหน้านั้นที่บอกว่าเป็นของที่ว่าไม่มั่นใจอะนะครับ อ่าสองตัวที่ลงก่อนหน้านั้นที่ขายไป สองพันแปดร้อย อ่ะหรือ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันแปดร้อย มั้ง สรุปแล้วเป็นของแท้นะครับ แต่เป็นแท้รุ่นก่อนที่จะเข้ามหาจักร นะครับสังเกตสายตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแต่สายตรงนี้มันไม่เป็นสีฟ้ามันจะเป็นสีแดงไอเราก็ก้ำกึ่งแต่สังเกตดูว่าตรงเนี้ยมันจะไม่พ่นสี นะครับอันเนี้ยมันจะเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียม แต่รุ่นนั้นมันจะไม่มีตัวทีอย่างเงี้ยนะครับมันเลยไม่เนี่ยรุ่นนี้มันจะมีตัวที นะฮะไอแล้วก็ ไอตรงเนี้ยจะเป็นสีดำแหวนจะเป็นสีดำนะครับได้เป็นตัวที อ่าเป็นตัวทีแล้วแหวนเป็นสีดำนะครับ นะแหวนแหวนเป็นสีดำ นะครับแหวนเป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผมพร้อมส่งเลยนะครับ ของแท้ ดี บี เอ็กซ์ นะครับมือหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวท่านบอกว่าไอ้ตัวนี้เปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมสังเกตสีไม่เหมือนพวกไหม ไม่ใช่นะครับมันเป็นสีไอ้อะไรนะ มันเป็นไปไปทับกับไอ้ตรงขอบอ่ะเป็นขอบยางนะครับ เดิมๆนะฮะสังเกตตรงนี้ นะฮะสังเกตตรงข้างอ่ะนะครับนะตรงข้างมันเดิม อันนี้อาจจะเป็น ยางอะไรติดมานะครับผมเป็นกาวที่เขาใส่ตรงเนี้ย นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะด้านในจะเป็นนี้ไม่พ่นสี นะครับ สติกเกอร์มีมีให้ดูอยู่นิดหน่อยนะเนี่ย แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ผลิต ผลิตไชน่านะครับผมมหาจักรหาย ส่วนรุ่นที่ผลิต ยู เอส เอ ไม่ค่อยมีแล้วส่วนมากจะเปลี่ยนหม้อแปลงมานะครับที่ผลิต ยู เอส เอ ไอเราก็เลยไม่ค่อยได้เอามาละเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหม้อแปลงมาแล้วเราก็ไม่อยากเอามาละนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ทดลองเรียบร้อยนะครับ อ่ะมิกแอนโต้นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย พร้อมส่ง ตัวมีปีกนะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ มาครบทุกอย่าง ตัวนี้ไม่มีอะแดปเตอร์มาต้องซื้ออะแดปเตอร์ใหม่อีกหกร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห หนาปึกอย่างดีเลย กำไรแทบไม่เหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อะแดปเตอร์อีกนะฮะ หกร้อยห้าสิบนะฮะ เออเอาเข้าไป เจออะแดปเตอร์สองตัวละพันสามละ <laughs> ถ้าไม่ซื้อมันก็ลูกค้าก็หาซื้อยากนะครับ แล้วก็ของเราผลิตเองไม่ได้ โดยรวมก็ถือสภาพโอเคนะครับ สีไม่มีหลุดนะ รอยนิดหน่อยตามสภาพมือสอง ปกติจะขาย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้มี โดนโยนตรงนี้นะครับ อ่า โดนนี้เอาที่รับได้นะ โดนโยนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่ไม่ขี้เหร่นะ ตรงนี้โดนนิดเดียว อ่า ลดไป หนึ่งพัน บาท อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผม ด้านหน้าสวยนะครับ ไม่มีหลุด อ่า ผมให้ดูเลยนะครับ อืม สีด้านหน้าสวยมาก เดี๋ยวผมให้ดู อ่า นะครับ สีด้านหน้าสวยมาก นะครับ นะครับ มันจะเป็นสีดำนะ สีดำปุ๊บ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ สนใจแอดไลน์มาเลยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อยู่จังหวัดไหนเม้นบอกกันด้วยนะครับ สินค้านะครับ มีประมาณนี้ละนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ท่านไหนหาครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ คอ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผม เบต้าที สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะ มันจะเหมือนของแท้เฉยๆนะครับ ใกล้เคียงมาก ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย พร้อมส่งมีท่านหนึ่งทักมานะครับ พอดีไม่ได้ตอบเม้น แอดไลน์มาเลยแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ เดี๋ยวให้ดูทุกมุมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ท่านไหนสนใจแอดไลน์มาเลย เดี๋ยว power ตัวนี้เหลืออยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ พร้อมส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งของนิ่มนะครับ ท่านไหนสนใจแอดไลน์มาเลย เดี๋ยวมี ราคาให้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม โอเคครับผมสำหรับนี้ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ